มาที่ วี ไอ พี นะครับ สี่คูณสี่ Accessory จังหวัดเชียงใหม่นะครับบก.ก็มาสะดุดตายางกองนี้ครับคือที่ยืนมองนี้ไม่ใช่อะไรครับเอ๊ะมันเป็นยาง มันเขียนข้างๆว่า เอ ที นะครับแต่ว่าเป็น เอ ที ที่ดอกนี่มัน เราดูแล้วเนี่ยนิ้วก้อยดอกห่างมากนะครับนี่ดอกห่างมากนะครับ ดอกนี่เนี่ยวางนิ้วก้อยนี่สบายเลยนะครับนี่อีกนิดนึงก็จะไป เอ็ม ที แล้วนะครับแต่ว่าเป็นยาง ยังเป็น All Way Terrain อยู่นะครับ อืมเห็นแล้วก็ รู้สึกว่า เออนะครับ ใช้ได้ทีเดียวนะครับ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ และร้าน วี ไอ พี สี่คูณสี่ เขาก็วางมาพร้อมกับแม็กนะครับเซตนี้นะครับเดี๋ยวผมถามเจ้าของร้านดีกว่านะครับ นะครับผมก็อยู่กับคุณนันเจ้าของ วี ไอพี
ครับ
สี่คูณสี่ Accessory นะครับต้องบอกว่าผู้ยิ่งใหญ่ของภาคเหนือเลยนะครับคุณนัน
ครับไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่
ใครๆก็มาติดใครๆก็มาติดแหม ถ่อมตัวอีกแล้วอ่ะคุณนันเข้าใกล้ตรงนี้นิดนึงยางตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยครับผมเห็นแล้ว
เป็นยางของดีเลียมของไทยครับผมยางดีเลียมเป็นยาง
นะครับ
เอ ที ครับผมสองหกห้าเจ็ดสิบสิบหก
เป็นยางเอที มันมาใหม่เลยครับดอกมันค่อนข้างโหด
เอ่อมาใหม่ครับผมมาใหม่แล้วเป็นทำมาใหม่เป็นสีน้ำเงินตัวสีสีน้ำเงิน
ครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะเป็นสีขาวเหรอครับ
แล้วก็ สีน้ำเงินครับตัวนี้
เป็นสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเลยครับผม
นะครับสีน้ำเงินแล้วก็ใช้ไปก็เป็นสีเนี้ย
ครับผม
ไม่ไม่ออกมาเป็นสีขาวแล้วนะครับ
เราสามารถกลับข้างอีกข้างนึงเป็นสีดำปกติถ้าเราไม่ชอบสี
ครับเรียก เรียกเรียกยี่ห้อว่า
ดีเลียมครับผม
ดีเลียมนะครับเอที
ดีเลียม เอที
นะครับ แล้วมันมีเขียนตรงนี้ว่ารุ่นเทอร่า ฟอนเทียไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับนิสสันเนาะ
ไม่เกี่ยว
อ่านะครับดอกค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับถ้าขายอ่ะเดี๋ยวเห็นคุณนันวางพร้อมแม็กนี่คือยังไงครับ
ทั้งล้อทั้งยางขายเป็นโปรราคาโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับผม
ทั้งล้อทั้งยาง
ทั้งยาง
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
เก้าพันเก้าร้อย
นะครับก็ประมาณเกือบ สองหมื่น นะประมาณนั้นทอนร้อยหนึ่ง
ครับผม
นะครับแม็กตัวนี้นะครับเราจะเรียกว่าแม็ก
แม็กของไทยครับผมผลิตที่ไทยครับผม
แม็กของไทยนะครับขอบขอบลึกนะครับลึกประมาณน่าจะ สองนิ้ว
ครับผม
นะครับขอบลึกสองนิ้วนะครับลายก็น่าจะโอเคเลย
สิบหกคูณแปดจุดห้าหน้าออฟเซ็ตศูนย์ครับผม
แปดจุดห้า เหรอครับ
แปดจุดห้าครับผม
แปดจุดห้า นะครับออฟเซ็ตศูนย์
ครับผม
โอ้ถ้าออฟเซ็ตศูนย์นี้ถ้าใส่เข้าไปในรถ
รีโวก็จะปิ่มปิ่มนิดๆครับผม
รีโว รีโวไม่ยกได้ไหมครับ
ได้ครับผม
จริงอะคุณนัน
ได้ครับผม
รีโวมันมีปัญหานะ
กำลังสวยครับผมกำลังสวยครับผม
รีโวมีปัญหาซุ้มมันมันมันบีบเข้า
ครับผม
ไม่ต้องตัดนะ
ไม่ต้องตัดครับผม
อ๋อนี่ใส่กับรีโวตัวไอ้ไม่ยก
ครับผม ตัวสแตนตัวไม่ยก
พูดง่ายเอาแม็กสิบแปดของ standard รีโวออกเลย
ครับจับชุดนี้ใส่ได้เลยครับผม
จับชุดนี้ใส่ได้เลยมันเป็น แปดจุดห้า นิ้ว
แปดจุดห้า นิ้ว
ออฟเซ็ต
ออฟเซ็ตศูนย์ครับผม
ศูนย์มันก็จะไม่หุบซุ้มของเดิมรีโวนี่หุบ
ใช่ใช่ครับผม
ของเดิมนี่รีโวมันเข้าไปเลยล่ะ
มันหกต้องบวกห้าสิบห้า
อ่ามันเข้าไปเลย
อ่าตอนนี้เป็นเหลือออฟศูนย์ครับผม
ออฟศูนย์ก็เท่ากับว่าจะพอดีโป่งซุ้มหรืออาจจะล้นมา
จะล้นปิ่มๆประมาณสักเซนหนึ่งอะไรครับผมประมาณไม่เกินนี้ครับผม
เซนหนึ่งให้เห็น พูดง่ายๆถ้าใครชอบทรงนิยมที่มันรู้สึกรู้สึกเหมือนคล้ายๆแรปเตอร์
อ่า
มันประมาณห่างๆห่างๆหน่อยเหมือนเบ่งกล้ามอ่ะก็ต้องประมาณนี้อ๋อได้เลยโอ้โห ใช้ได้เลยนะครับมีมีการันตีว่าใส่ไปยังครับ
เอ่อเพิ่งผมเพิ่งมาครับผม
แล้วมีใครใส่ไปยังครับคันนี้
เอ่อยังเลยครับผมเพิ่งมาถึงวันนี้ครับผม
ยัง ของพึ่งวันนี้นะครับผมอ่าท่าน
เดี๋ยวจะมาอีกประมาณเกือบสิบลายครับผม
อ่าท่านใดมีรีโวนะครับท่านใดมีรีโวนะครับก็มาลองชุดนี้ได้เลยนะครับที่
ในราคานี้ครับผม
วี ไอ พี สี่คูณสี่ นี่ครับกับยางชุดนี้ก็คือชุดนี้นี่
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยล้อพร้อมยาง
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย turn ยางเก่าได้ไหม
ไหนครับผม
turn ยางเก่าได้ไหม
ได้ครับผม
แม็กเก่า turn เก่า
ได้ครับผม
โอ้ก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อย
นิดหน่อยครับผม
นะครับก็เอาแม็กสิบแปดของเดิมออกนะครับ
ได้ ก็จะมีน็อตล้อแถมให้พร้อมนี่นะครับผม
คือ ครับ
ทั้งเซ็ตนะครับผม
ก็มีน็อตล้อนะครับ
น็อตล้อแถมให้ทั้งเซ็ต
ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
ถ้าซื้อตัวล้อฟรีหมดครับผมประกอบใส่ฟรีหมดทุกอย่างครับผม
ก็นะครับก็ ครับครับอ่านะถ้าสนใจเดี๋ยวผมว่าขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับด้านล่างนี้นะครับอ่ะเรามาดูชมกันนะครับ อ่าเกี่ยวกับลายนะครับอันนี้ของแม็กนะครับ ลายนี้ก็ เรียบง่ายนะครับตรงนี้ทำความสะอาดง่ายหน่อยนะครับ แต่ตรงนี้นี่ ต้องใช้น้ำฉีดเข้าไปนะครับ มันก็ทำให้แลดูดุดันนะครับลายตรงนี้นะครับแล้วผมก็ชอบตรงนี้นะเนี่ยมันมีขอบอ่ะมันนะ สักชุดดีไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยแล้วก็ เอ ที นะครับเป็นยาง เอ ที นี่ด้านนี้เอาไว้ไว้ปั่นดินขอบนะครับบุกเข้ามานะครับถ้าถ้าไซส์นี้ใส่เข้าไปนะครับยางก็จะมีลักษณะป่องนะครับป่อง อ่ะคุณนันนะครับก็หยิบมาอีกลายหนึ่งนะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นแม็กลายพิมพ์นิยมเหมือนกันนะครับแม็กสิบหกนะครับ แปดจุดห้า ออฟศูนย์นะครับเซตนี้ก็ถ้าเป็นลายนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะอ่าถ้าลายนี้ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนชอบเดี๋ยวคุณนันจะใส่ให้ดูนะครับว่ามันจะป่องยังไงนะครับ หลังจากใส่นะครับนี่ครับเจ้าของร้านนะคุณนันก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาแม็กใส่พร้อมยางนะครับเมื่อแม็ก แปดจุดห้า เจอกับยาง มันจะอิ่มอวบ นะก็เรียกว่าอวบอ้วนอ่ะกำลังดีเพราะว่าแม็กมันกว้าง แปดจุดห้า นิ้วนะครับ แปดจุดห้า นิ้ว ยางนี้สามารถรับได้ถึงเก้านิ้วเลยนะนะแม็กแต่ว่ารีโวน่าจะติดนะคุณนันบอกตรงนี้ไม่ติดนะ นี่ครับไม่ติด ท่านใดนะครับสนใจก็เชิญที่ วี ไอ พี นะครับ สี่คูณสี่ นะครับสำหรับแม็กและยางโปรโมชั่นนะครับชุดนี้นะครับ สนับสนุนโดย วี ไอ พี สี่คูณสี่ Accessory ศูนย์แต่งรถยนต์ออฟโรดของจังหวัดเชียงใหม่ที่ครบวงจร ศูนย์ แปด เก้า หก สาม สอง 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 เก้า เก้า